ชาวราศีมังกร สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นยังไงกันบ้าง มาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์เสงจะพูดถึงชาวราศีมังกรในช่วงที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ชาวราศีมังกรเนื่องจากเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์ประกอบกับดาวที่จรไปไปตกอยู่ในช่องการเงินของดาวชาวราศีมังกร นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยในเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินในช่วงนี้ สำหรับชาวราศีมังกร แต่ยังโชคดีที่ว่าเหนื่อยแล้วสำเร็จ เหนื่อยแล้วได้ เพราะว่าเจ้าเรือนที่ส่งผลถึงนั้น คุณส่งผลในเรื่องเป็นดาวคู่มิตรกัน แต่เนื่องจากว่าดาวชาวราศีมังกร ปัจจุบันที่จรไปที่ช่องเงินของคุณนั้น เดินถอยองศา คุณก็อาจจะได้เงินจากการเริ่มต้น โครงการเก่าๆได้เหมือนกัน ลักษณะนี้โครงการใหม่ๆทำให้คุณยังไม่ได้เงินหรือถูกชะลอไปนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องการหาเงินในช่วงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิด ชาวราศีมังกรจะต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับคำพูด เนื่องจากดาวที่ส่งผลนั้นเป็นดาวที่เดินเร็วองศาก็คือเสริฐนั่นเอง จะทำให้คุณจะพูดอะไรขอให้คิดให้มาก เพราะคำพูดนั้นจะผูกมัดคุณในระยะยาว ประกอบกับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวอาทิตย์มาได้ตำแหน่งมหาจักรในช่องคู่ครองคนใกล้ชิดของคุณ ฉะนั้นคำพูด หรือหน้าที่ที่คุณรับปากไว้ คุณจะต้องทำให้ได้ เพราะว่าจะส่งผลอาจจะเป็นการสัญญาทันที หรืออาจจะเป็นการเซ็นสัญญาทันทีได้เหมือนกันสำหรับคู่ครองคนใกล้ชิดหรือหุ้นส่วนนะครับ ด้วยเหตุที่ปุบปับเข้ามาประกอบกับดาวเกตที่ย้ายเข้ามาในช่องคู่ครองคนใกล้ชิด คุณจะมีเหตุที่ไม่คาดคิด ไม่ได้คิดวางแผนไว้ส่งผลเหมือนกันในเรื่องของคู่ครอง ของชาวราศีมังกรนะครับ ในส่วนตรงนี้จะต้องระมัดระวัง โดยสรุปแล้วคู่ครองคนใกล้ชิดจะต้องระมัดระวังคำพูดนะครับ จะมีเรื่องเหตุที่เรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ หรือถ้าคุณมีสติเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ส่งคุณให้ชาวราศีมังกรสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานชาวราศีมังกร เนื่องจากเจ้าเรือนไปดาวศุกร์อยู่แล้วนะครับ ประกอบกับดาวศุกร์ที่จรไปไปอยู่ที่ช่องในตำแหน่งในเรื่องของการแก้ปัญหา ฉะนั้นการแก้ปัญหาการวางแผนระยะยาว หรือการวางแผนโครงการเก่าๆในเรื่องงานจะกลับมาให้ชาวราศีมังกรได้ทดสอบได้มีผลประโยชน์ การมีผลประโยชน์นั้นเนื่องจากว่าดาวศุกร์ที่จรมานั้นอยู่ในแดนไกล ฉะนั้นโครงการเก่าหรือโครงการแดนไกลจะส่งผลถึงทำให้งานคุณมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ประกอบกับดาวที่มาด้วยเนี่ยเป็นดาวที่เพื่อนๆชักชวนกันมาร่วมผลร่วมหุ้นกัน อาจจะทำให้คุณสำเร็จได้นะครับ ในส่วนของวันที่ที่จะเกิดเหตุ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ชาวราศีมังกร อย่างที่อาจารย์บอกจะต้องดูแล take care เอาใจใส่คู่ครองคนใกล้ชิดหรือหุ้นส่วนจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับการทำสัญญาหรือการตกปากละตบปากรับคำด้วยเรื่องที่ไม่คาดคิดได้เหมือนกันโดยเฉพาะวันที่ สิบเจ็ด ตอนประมาณทุ่มกว่าๆนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับส่วนวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมชาวราศีมังกรมีเหตุที่จะต้องในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหรือในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขในเรื่องแผนงานหรือในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางหรือการซ่อมยานพาหนะได้ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับจะมีทั้งดีมีทั้งเสีย อยู่ที่ดวงชะตาพื้นฐานณตำแหน่งนั้นของชาวราศีมังกรนะครับส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ชาวราศีมังกรจะมีเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจที่ไม่ได้คาดคิดในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาการต่อรองอาจจะเป็นสัญญาโดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องมีการเซ็นหรือมีการเจรจาหรือการมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้เหมือนกันสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า หรือคุณจะมีเหตุที่จะต้องไปในเรื่องเกี่ยวกับพาคุณพ่อนะครับญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพเหมือนคุณพ่อเนี่ยไปดูแลพาไปทานข้าวได้เหมือนกันนะครับโดยจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการ entertain การดูแลท่านเป็นต้นนะครับ ในส่วนวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ชาวราศีมังกรจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับงาน แผนงานในแดนไกลหรืองานที่คุณคิดโครงการเก่าจะกลับมาให้คุณคิดหรือคุณอาจจะต้องคิดแก้ปัญหาในเรื่องงานจากของเสียให้เป็นของดีจะส่งผลดีมากกว่าแต่การคิดตรงนี้อาจารย์บอกนะครับให้ร่วมกันคิดกับหุ้นส่วนหรือเพื่อนถึงจะสำเร็จนะครับเช่น ปลายทางกับต้นทางต้องร่วมกันคิดถึงจะสำเร็จนะครับถ้าคิดคนเดียวอาจจะติดขัดจะไม่ได้นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ชาวราศีมังกรจะมีเหตุในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับแดนไกลฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณคิดเมื่อวันที่สองอ่า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาจะส่งผลประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับฉะนั้นเนี่ย โครงการแดนไกลโครงการแก้ปัญหาหรือการหาเงินในแดนไกลหรือการทวงหนี้เงินจะสำเร็จในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ได้เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีมังกรส่วนวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด คุณจะมี มีเหตุไปในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานให้ผู้ใหญ่แบบลับๆนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ใหญ่ขนขวายขอมาหรือคุณจะต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นออฟฟิศสำนักงานคุณมีเหตุที่จะต้องตรงนี้นะครับในเรื่องของการซ่อมแซมหรือทำของเสียให้เป็นของดีหรือจะต้องตามผู้ใหญ่ไปแดนไกลได้เหมือนกันนะครับนี่ทั้งหมดคือของชาวราศีมังกรในการทำบุญของชาวราศีมังกรเพื่อเสริมบารมีนะครับอาจารย์ให้ทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์คำว่าสาธารณประโยชน์เนี่ยเนื่องจากชาวราศีมังกรนะครับเป็นดาวธาตุดินอาจจะเป็นในลักษณะ อยู่ในเรือนดินนะครับ ตรงนี้อาจจะทำในลักษณะของการซื้อที่ดินบริจาค หรือการทำอะไรต่างๆที่คลายทุกข์ให้คน ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคได้เหมือนกันนะครับสำหรับการเสริมบารมีทำบุญของชาวราศีมังกรนะครับ ขอให้ชาวราศีมังกรมีความสุขตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สวัสดีครับ